เรื่องเล่าจากอดีต ไปสหรัฐอเมริกาตอนที่สอง เมื่อเสร็จจากภารกิจที่ต้องเป็นตัวแทนของท่านประธานมูลนิธิไปเยี่ยมคารวะและนำของขวัญจากโรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพประเทศไทย ไปมอบให้กับมิสเตอร์เควินเลอซาร์ Director และมอบของที่ระลึกกับ Perkins School for the Blind แล้วผมก็ได้เดินทางมาพักผ่อนที่คาลามาซูมิชิแกนกับครอบครัวฮอตันอยู่สี่วันก่อนที่จะไปทำงานต่อที่เมืองลุยส์วิลล์รัฐเคนทักกี้ที่บ้านรีนแอนด์โรบินส์พี่สะใภ้และพี่ชายของเคิร์กมักจะเป็นที่พำนักของผมหลังมัมถึงแก่กรรมไปแล้วเมื่อท่านยังมีชีวิตอยู่ขอให้ผมสัญญาว่าถ้ามาอเมริกาเมื่อใดก็ตามผมจะต้องมาคาลามาซูเพื่อมาพบท่านให้ได้ไม่มีสตางค์ซื้อตั๋วก็ให้บอกจะส่งไปให้ ไฮไลท์ที่ผมมาคาลามาซูคราวนี้ก็คือได้เที่ยวที่เมือง อามิสคันทรีในรัฐอินเดียนาซึ่งอยู่ติดกับรัฐมิชิแกนที่จริงแล้วผมก็เคยไปกับมัมและเพื่อนของท่านที่ชื่อแม็กซิมขณะนี้ท่านทั้งสองหาชีวิตไม่แล้วผมยังติดใจที่ได้ไปเที่ยว อามิสคันทรีไม่รู้เบื่อเลย ชาวอามิสเป็นผู้ที่อพยพมาจากประเทศฮอลแลนด์โบราณยังพูดภาษาดัตช์โบราณอยู่เลยพวกเขาอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีและภาษาของชาวดัตช์โบราณโดยไม่ยอมเปลี่ยนแปลงอะไรเลยไม่ยอมรับ Globalization and Civilization หรือเรื่องของโลกาภิวัตน์และอารยธรรมใหม่ๆของโลกในยุคปัจจุบันเป็นชนกลุ่มน้อยแต่อาศัยอยู่ในหลายรัฐของอเมริกาและแคนาดาพวกเขาถือศาสนาของนิกายชาวฮอลันดาโบราณไม่เชื่อการรักษาพยาบาลของแพทย์แผนปัจจุบัน ใช้การอธิษฐานและใช้สมุนไพรเป็นยารักษาโรคภัยไข้เจ็บไม่ติดต่อกับสังคมภายนอกเป็นชุมชนปิดพวกเขาเป็นเกษตรกรแต่ก็มีผลิตผลออกมาขายให้สังคมภายนอกเหมือนกันโดยผ่านชุมชนอีกพวกหนึ่งเป็นคนกลางและเป็นพ่อค้าคนกลางในการทำธุรกิจซื้อขายให้ กลุ่มนี้คือ ศาสนาเมโนไนท์นิกายนี้มีความเคร่งน้อยกว่าแอมิส พวกเขาติดต่อและเข้าสังคมปัจจุบันเพียงแต่ไม่ฟุ้งเฟ้อแต่งตัวล้าสมัยไปโบสถ์ของพวกเขาเองพวกนี้ร้องเพลงวัดเพราะแบบ อาคาเปร่า ไม่ใช่เครื่องดนตรีเป็นคอรัสประสานเสียงกัน เคยได้แผ่นซีดีมาเหมือนกันแต่หายไปแล้วเขาเรียนและทำงานร่วมกับสังคมปกติได้แต่ก็อนุรักษ์วัฒนธรรมอย่างเข้มงวด ที่หมู่บ้านของชาวอามิชไม่มีไฟฟ้าจึงไม่มีทีวี โทรศัพท์วิทยุหรือเทคโนโลยีใดๆทั้งนั้น ใช้รถม้าโบราณที่เรียกกันว่าบักจี้ส แทนรถยนต์ไม่ส่งลูกหลานไปโรงเรียนภายนอกเป็นอันขาด มีการเรียนการสอนแบบของพวกเขาเอง เน้นวิชาชีพเกษตรกรรม ไม่สนใจอ่านหนังสือ ที่ผมสนใจไปดูนั้นก็คือโรงงานทำชีสและหัตถกรรมแบบ โอท็อปบ้านเรา โดยใช้พวก เมโนไนท์ดำเนินธุรกิจให้ แต่ต้องยอมรับว่าผลิตผลของพวกเขานั้นดีจริงๆ ผักสดปลอดสารพิษแน่นอน หัวใหญ่กว่าปกติ ผลไม้ก็น่ารับประทานเหลือเกิน สินค้าทำด้วยมือก็น่าซื้อ มัมซื้อรถม้าจำลองที่ทำด้วยเหล็กทั้งคันให้ผมคันหนึ่ง ยังเก็บไว้และนำไปให้นักเรียนที่โรงเรียนคลำดูบ่อยๆเลย พูดถึงความเข้มงวดหรือความเคร่งครัดเพียงใดก็ตาม คนเรามันก็ไม่สามารถจะปิดกั้นเสรีภาพให้เด็กในเจเนเรชันรุ่นหลังได้ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก ผมก็รู้จักกับคน เมโนไนท์ที่มาแต่งงานกับคนธรรมดา แต่งกับคนต่างชาติก็ยังมีเลย รู้จักผู้หญิงเมโนไนท์คนหนึ่ง สมรสกับคนญี่ปุ่น และผมก็เคยมีหัวหน้างานที่สถานทูตอเมริกา เล่าว่าเขาเป็นชาวอามิชที่ไม่ยอมอยู่ในสังคมเก่า ออกมาเข้าโรงเรียนและมหาวิทยาลัยกับคนในสังคมปกติ ได้ไปทำงานเป็นนักการทูตไปหลายประเทศ เขายังเล่าว่ามีเด็กหนุ่มสาวหลายคนปฏิวัติไม่ยอมอยู่ในกรอบของบรรพบุรุษดั้งเดิม มาแต่งงานกับคนในสังคมข้างนอกก็มีเป็นอันมากทีเดียว ผมเองก็เคยเห็นพวกอามิชกลางคนและผู้สูงอายุบางคนมาจ่ายซื้อของที่ซูเปอร์มาร์เก็ต พูดภาษาดัชโบราณเสียงแปลกๆ ดังดีเหมือนกัน ไม่มีใครพูดภาษาอังกฤษเลย รูปร่างสูงใหญ่มาก ผมว่าน่ากลัวมากกว่าน่าคบหา แต่อย่างไรก็ดีเด็กๆอามิชก็น่ารักมาก แต่เด็กทุกชาติทุกภาษาแม้แต่ลูกสัตว์เล็กๆก็น่ารักทั้งนั้น เพราะยังไร้เดียงสาอยู่ แต่ไม่ทราบว่าเด็กวัยรุ่นของชาวอามิชจะสวยหล่อน่ารักหรือเปล่า ยังไม่เคยเห็นเลย ใครจะไปลองทำวิจัยก็น่าจะลองดูนะ เรื่องเล่าจากอดีต ไปสหรัฐอเมริกาตอนที่สาม ลุยส์วิลล์ เคนทักกี้ ที่จริงแล้วลุยส์วิลล์ไม่ใช่เมืองหลวงของรัฐเคนทักกี้หรอก เมืองหลวงก็คือแฟรงก์เฟิร์ต แต่ลุยส์วิลล์เป็นเมืองที่มีความสำคัญมากในด้านต่างๆของรัฐเคนทักกี้ ก็เหมือนหลายๆรัฐในอเมริกาที่เมืองหลวงเป็นเพียงแต่ที่มีสถานที่ราชการตั้งรวมกันอยู่ เช่นชิคาโกก็ไม่ใช่เมืองหลวงของรัฐอิลลินอยส์ เมืองหลวงก็คือเมืองสปริงฟิลด์ ซีแอตเทิลก็ไม่ใช่เมืองหลวงของรัฐวอชิงตัน เมืองหลวงก็คือเมืองโอลิมเปีย รัฐแคลิฟอร์เนีย เมืองหลวงคือซานดิเอโกไม่ใช่ลอสแอนเจลิส แต่ผู้คนโดยเฉพาะคนต่างชาติมักจะรู้จักและก็คิดเอาเองว่าเมืองลุยส์วิลล์ ชิคาโก ซีแอตเทิล และลอสแอนเจลิส เป็นเมืองหลวงของรัฐที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้น ก็คงคล้ายกับชาวต่างชาติที่ยังเข้าใจกันว่าเมืองย่างกุ้ง เป็นเมืองหลวงของเมียนมาอยู่ ที่จริงแล้วปัจจุบันนี้เมืองหลวงของเมียนมาก็คือเนปิดอร์ เหมือนกับชาวฝรั่งมักจะพูดว่า Bangkok is Thailand และก็รู้จักเพียงเมืองท่องเที่ยวอย่างเช่นพัทยาภูเก็ตและเชียงใหม่เป็นต้น จนบางคนที่ยังไม่เคยมาบ้านเราเพียงแต่ได้รู้จักชื่อประเทศไทยแลนด์ แต่ยังไม่เคยมาจึงไม่แน่ใจว่าเมืองใดเป็นเมืองหลวงของไทยกันแน่ จะเป็นแบงคอกหรือเชียงใหม่ พัทยาภูเก็ต ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ผมได้รับเชิญจาก National Federation of the Blind หรือ เอ็น เอฟ บี ให้ไปร่วมประชุมสมัชชาแห่งชาติกับสมาคมคนตาบอดแห่งชาติของอเมริกา โดยเพื่อนของผมที่ชื่อฮาโรล สไนเดอร์ ได้เป็นธุระแนะนำและให้ดอกเตอร์เคนเนต เจอร์นิแกน ท่านประธานสมาคมของ เอ็น เอฟ บี เชิญผมเข้าประชุมที่เมืองชิคาโก ผมได้มีโอกาสขึ้นพูดแนะนำสมาคมคนตาบอดของไทยเรา ตอนนั้นในฐานะอุปนายกสมาคมคนตาบอดกรุงเทพ วงเล็บแต่ยังไม่ได้จดทะเบียนเป็นสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย มีคุณวิรัตศรีตุลานนท์เป็นนายกสมาคม ผมได้พบกับดอกเตอร์ทิม แครมเมอร์ วงเล็บผู้คิดลูกคิดแบบอเมริกัน และเบ็ตตี้ไนส์ลีย์ ซึ่งเป็นนายกสมาคมแห่งเมืองลุยส์วิลล์ คุยกันถูกคอมาก ผมก็เลยบอกเขาไปว่าอยากไปเยี่ยมชมและดูงานที่รัฐเคนทักกี้ เขาก็ยินดีและสัญญาว่าจะเชิญผมไปในวันข้างหน้า ผมก็ไม่ได้หวังอะไรมากนักหรอกในขณะนั้น ในการประชุมครั้งนี้ผมได้พบบุคคลสำคัญในวงการการศึกษาของคนตาบอดอีกเป็นอันมาก เช่น ดอกเตอร์อับราฮัม เนเมต ผู้คิดสัญลักษณ์เบรล คณิตศาสตร์ เนเมสโค้ด ตัวท่านเองก็เป็นคนตาบอดเหมือนกัน ผมได้ร่วมประชุมถึงวันสุดท้ายเลย การประชุมก็สำเร็จลงไปด้วยดีทุกประการ ต้องยอมรับว่าผมได้ประโยชน์ โพดผลในการประชุมในครั้งนี้มากทีเดียว นอกจากจะได้มีโอกาสไปชูธงของคนตาบอดไทยแล้ว ยังได้รับเชิญจากอีกหลายสถาบันคนตาบอด หลายแห่งให้ไปเยี่ยมชมและดูงาน แต่ผมสนใจในการไปลุยส์วิลล์ เคนทักกี้มากที่สุด เมื่อผมกลับมาเมืองไทยอีกสักสามเดือนก็ได้รับจดหมายเชิญจากดรทิมแครมเมอร์และคุณเบ็ตตี้ไนสลีย์นายกสมาคมคนตาบอดแห่งรัฐเคนทักกี้โดยเสนอให้ที่พักและอาหารตลอดการดูงานสองสัปดาห์โดยได้รับตั๋วเครื่องบินจากนายทุนคุณเคิร์ตฮอร์ตันและครอบครัวโดยมีข้อแม้ว่าต้องมาอยู่ที่คาลามาซูก่อนหรือหลังการดูงานก็ได้ผมจึงได้ไปลุยส์วิลล์เคนทักกี้ด้วยประการฉะนี้แต่อย่าเพิ่งต่อว่าว่าน้ำท่วมทุ่งเลยนะครับรับรองว่ายังมีอีกหลายตอนที่เกี่ยวกับเรื่องราวในลุยส์วิลล์เคนทักกี้ที่จะนำเสนอในตอนต่อๆไปนะครับ